โอเคครับผมตอนนี้กลับไปอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Ranger นะครับกับ ID 5 ผมนะ แล้วตอนนี้ไทจิผมก็ เลเวลบวก19นะครับอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะหากบยังไงตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านยากด่านที่ 13 นะครับ คือเคลียร์มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ทีมที่ผมใช้เคลียร์ก็ทีมนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้ เพื่อนที่ผมมีในเกมนะ ตอนนี้คือมีคน add มาเยอะอยู่นะสำหรับผม แต่ก็ขอบคุณที่ add มามากนะครับ ตั้งอาจจะไม่ใช่คนไทยบ้างนะ แต่ก็มี add มาบ้างนะครับ ก็ผมก็จะดันด่านไปเรื่อยนะ คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ติดด่านไหนนะครับ เพราะว่าด่านมันค่อนข้างที่จะเป็นด่านต้นนะ ก็เลยไม่ค่อยยากมาก แต่พอไปด่านหลังๆอาจจะยากนะครับว่าอาจจะมาแพ้ตรงด่านตัวบินนะ ซึ่งมันตรงนั้นมันค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เล่นๆไปก่อนนะ เคลียร์กบ ก็น่าจะได้แม็กหนึ่งดีนะครับ ตามที่เดาไว้นะ ด่านนี้ก็ผ่านไปได้อย่างง่ายนะครับ ก็ถ้าถึงเดือนหน้าผมน่าจะมีตั๋วประมาณ 60-70 ใบนะครับ พอไปเปิด แต่ผมก็ไม่น่าจะเปิดนะครับ ผมจะดองไว้นะ อุ้ยลืมใช้เพื่อน ลองดูก่อนเพื่อผ่าน ไม่ผ่านไม่เป็นไรนะ ถ้าจีบมัน damage แรงนะครับสำหรับผมนะ คือมันแรง เกินสายพลังมากนะครับ ดูดูดูนะ ดูดิ มันตีเข้าเป็นประมาณ เปอร์เซ็นต์หนึ่งของบอสนะครับ แต่ตัวข้างล่างนี่คือตายนะ ตัวเล็กตัวน้อยตายหมดนะครับ ดูดิเห็นไหมแรงมากนะครับ นี่ขนาดไม่มีโดนแน่นอนนะ ถ้าผมมีโดนแน่นอนอาจจะดีกว่านี้นะครับ คือตัวนี้ก็มีเท่าที่มีนะครับ ดูดิ เห็นไหมบอสมันโดน stun รัวๆนะ เห็นไหมเลือดลดไหลเป็นน้ำเลยนะ โอ้คราวนี้ก็อุ้ยตัวหลังตายนะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาตรงขนนกอย่างเดียวนะ คือมันไม่ค่อยพอนะครับ เพราะว่าผมใช้กับการฟาร์ม ด่านเพื่อเอาทั้งฟาร์มด่านทั้งฟาร์มP100นะครับ ก็เลยอาจจะใช้ค่อนข้างเยอะนะ ผมใช้เพื่อนก็จะได้จบไวๆ ก็ตอนนี้ก็ยัง เอ้ยทำไมเพื่อนในกิลผม คนในกิลผมบางทีมก็โหดบางทีมก็ไม่โหด ไม่ใช่ไม่โหดสิบางทีม เวลน้อยแต่ก็โหดบางทีมก็เวลเยอะกับตัว พื้นฐานนะครับ เขาอาจจะมาตั้งกวนตีนเฉยนะ ไม่ได้กวนหรอกตั้งใจตั้งเฉยเพื่อความสวยความงามนะ ก็ทางนี้ก็ชนะไปได้นะครับ ก็ได้แล้วนะอีกนิดนึง เนี่ยไหมบางคนเขาก็ตั้งแบบนี้ ตั้งเกียนเด็กนะครับตั้งเกียนคนที่แบบขอช่วยที่ช่วยอันนี้นะ ผมก็โดนประจำ ไม่สังเกตลืมจำชื่อ อันนี้ได้อยู่น่าจะไหวอยู่นะเพราะไทจิมัน damage แรงนะครับ น่าจะเป็นทีมเขาก็ได้นะแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดู อาจจะเป็นทีมหลักเขาก็ได้นะผมไม่ตั้งใจบูลลี่อะไรนะครับ แต่ไทจิก็แบกได้นะค่อนข้างแรงเลย เดี๋ยวพอปั้นไทจิเสร็จผมก็จะปั้นยามาโตะต่อนะครับ หากบไปเรื่อยนะ ก็ชนะนะครับ ตอนนี้ไทจิแล้วก็ แม็กเรียบร้อย นี่กบตัวนี้ แล้วก็ใส่กบเขียวไป2ตัว ตอนนี้ก็แม็กเรียบร้อยนะครับ ทำแคปทำปกคลิป เรียบร้อย จะดูกันว่ามันใช้อะไรบ้างในการสลับนะ ถ้าแต่คลิปนี้ยังไม่ได้ก็โอเคยังไม่ได้นะ ขาดตัว นักขุนนางกับ มังกรนะ ถ้ามังกรยังไม่มาก็อย่าพึ่งนะครับขนนกมันขาดแคลนนะจะใช้ร่างนี้ไปก่อนนะครับ จะต้องแคปตอนไอ้ไทจิเป็นรูปหัวนะมันปกสวยดี ไป test ใน PP กันตอนนี้ผมมี12คนนกนะครับได้ประมาณ6ทีนะ แต่จะได้ประมาณ 2-3 ทีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มัน ลีกช่วงต้นมันค่อนข้างที่จะเดือดนะครับ ไป let's go แล้วแรงอยู่นะเห็นไหมแรงอยู่ปล่อยตัวไว้ได้นะ ว่าเป็นร่างอัลต้าเอ้ย ละร่างอัลต้า ร่างอัลต้าถ้าไม่ใช่ร่าง hyper มันปล่อยตัวไว้นะครับ ดูดิ ร่างกองทัพนะครับไอ้ชนะละ โอเคมาทีมต่อไปโอ้ทีมนี้มาอยู่อะไรลีกนี้เนี่ย ไม่แต่เขาใส่เกียร์แปลกๆตีไม่ไหวหรอกนะว่า9ดาวเขาเยอะเกินนะครับเอาแนวเซรุนไปลองดู ผมมีตัว damage ค่าตัวไอ เซรุนอะขอข้ามกันแล้วกัน ทีมนี้ได้อยู่ เป้าหมายผมนะครับสิ้นสัปดาห์นี้ผมน่าจะได้ประมาณทอง2นะครับทอง2ทอง1นะอาจจะ ทอง2นะครับทอง1ไม่น่าไหวนะเพราะว่าทอง1ก็ตึงๆกันเยอะแล้ว ได้ทอง2นี่ก็เก่งแล้วนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับเกมนี้เล่นชิวๆนะ เมริดัสถึกมากนะครับ แต่ก็ ล้มเพราะว่าตัวเก่า ตอนนี้ก็ ชนะได้นะครับ ทีนี้ เมดิดาอีกแล้วนะก็ลองดู ก็ไหวนะครับ อาจจะโดน buff สะท้อนตายนะไทจิเพราะว่ามัน damage แรงก็จริงแหละแต่มันโดนสะท้อนง่ายนะครับ รีบดันกลับไปนะครับ ไปดันกลับไปเร็ว โอเคตอนนี้ก็ทำศัตรูตายไปเยอะนะผมว่าจะฆ่าเมริดัสได้นะครับ เมริดัสถึกมากนะ อุ้ย เสียงเด็กแว้น ดูเมริดัส ถึกมากนะครับมันหิวเลือดด้วยนะไทจีมัน damage ฆ่าไม่ตายเฉย แรงไม่พอนะครับ มันหิวทันนะ ก็อาจจะแพ้ตัวบินนะครับ อุ้ย แพ้ตัวบินด้วยนี่ แพ้ตัวบินจริงจังนะเนี่ย ตัวพื้นไม่แพ้นะแพ้ตัวบินนะ โอเคแพ้ยอม ไทจิ damage ไม่พอนะครับ ไม่ไหว เขาปั่นตัวดานน้ำนะ ฮาโล อยากเปิดเกียร์มากนะครับแต่ก็อดใจไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะ ไม่ไหวนะครับทีมนี้ ก็ค่อยตีก่อนแล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวไปตีหอแล้วก็จบคลิปเลยกัน ก็ตอนนี้หอผมก็เพิ่ง13เองนะ พยายามฟาร์มทุกวันนะครับของผมนะ เมื่อกี้คลิปตัดเองนะ ก็ไม่น่าจะมีเนื้อหาอะไรต่อจากนี้นะครับเป็นแค่การลงหอเฉยนะ แล้วก็ผมว่าจะวางแผนว่าถ้าจะปั้นยามาโตะเสร็จผมก็จะเก็บกบยาวๆนะเพราะว่า รอโคโลโบเดือน ต่อจากเดือนหน้านะครับถัดจากเดือนหน้าเดือนอะไรไม่รู้ ก็ถ้าเป็นตัวละครดีผมก็อาจจะเปิดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นแบบธาตุไฟที่เรามีอยู่แล้วหรือธาตุอะไรที่เรามีอยู่แล้วผมก็ข้ามนะ ผมพยายามเก็บรูบี้ให้ได้นานที่สุดนะครับ เพราะผมจะเอาไปใช้ตอนเดือน ธันวานะครับ เป็นช่วงคริสต์มาสนะ เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะ ไอ้จีมันเท่มากครับดูมันเสก ตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ ตัวส้มๆลืมชื่อไปแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปดูละไม่ใช่กลับไปดูดิต้องไปเริ่มดูนะครับ จะได้เข้าใจตัวละครมากขึ้นนะ ดูสิ เป็น มังกรมั้งเหมือนจะเป็นมังกร อันนี้ก็เป็นแมวน้ำมั้งผมเห็นเป็นแมวน้ำนะตัวนี้มาโตะแมวน้ำของเขา โอเคก็ผ่านไปได้เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าด่านแรกนะครับเดี๋ยวจะติดช่วง ด่านบอส40 50นู่นนะ ก็ตอนนี้ห้องทดลองผมก็อัพได้ประมาณนี้นะครับเวล19นะแล้วก็ห้องแปรรูปยังไม่อัพนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในอันนี้มีกระดานกบที่ผมต้องการเนี่ยนะเป็นกระดานกบที่ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมกำลังจะทำไอตัวนี้นะตัวหนึ่ง ไอตัว ปล่อยพิษธาตุน้ำ ไอตัวไอแบมเดวิลตอนนี้ผมมีแต่ละ50 15 20 25 30 35 40 45ผมมีตอนนี้45 47ตัวนะครับ แล้วก็กำลังทำตัวนี้นะนี่กำลังจะอัพขึ้นครับ จะหาอันนี้ก่อน ถ้าได้เร็วก็จะได้ทีม P100 ครบเร็วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมขาดแคลนทีม P100 นะ แล้วก็เดี๋ยวไปอัพไว้ ไปผลิตทิ้งไว้นะ ผลิตทิ้งไว้ เดี๋ยวจะค่อยมารับตอนวันสักพัก ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้ เดี๋ยวผมจะไปหาจับตัวหาคนนกมาจับตัวจุติทำไทจีขึ้นล่างไฮเปอร์นะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอีกทีหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ